ご飯の練習始めます。
ตัวสะกดมีทั้งหมด แปด มาตรานะคะ มาตราที่หนึ่ง มาตราแม่กง สอง มาตราแม่กลม
สาม มาตราแม่เกย สี่ มาตราแม่เกิล ห้า มาตราแม่กน หก มาตราแม่กก เจ็ด มาตราแม่กด และแปด มาตราแม่กบค่ะ
มาตราที่หนึ่ง แม่กกจะมีงองูเป็นตัวสะกด ดูตัวอย่างมาตราแม่กกนะคะ หนึ่ง ช้าง สอง ลิง สาม กางเกง และสี่ ผึ้งต่อมามาตราแม่กลมนะคะ จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดตัวอย่างของมาตราแม่กลม ผม นม ส้ม โคมไฟ ต่อมามาตราแม่เกย มาตราแม่เกยจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน หนึ่ง เนย ช่วย กล้วย ควาย ต่อมานะคะนักเรียนมาตราแม่เกิลมาตราแม่เกิลจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ดาว ข้าว แมว มะนาว มาตราแม่กลจะมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะอย่างของมาตราแม่กล เช่น ตู้เย็น บ้าน ช้อน บอล ต่อมามาตราแม่กกนะคะ มาตราแม่กกจะมีกอไก่เป็นตัวสะกดจ้า หนึ่ง ปาก รัก เด็ก กระจก ต่อมามาตราแม่กดจะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน มาตราแม่กด ตัวอย่างเช่น มีด มด เห็ด แครอท มาตราสุดท้ายนะคะ มาตราแม่กบ จะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ตัวอย่างของมาตราแม่กบ อย่างเช่น กบ ธูป ชูชีพ ยีราฟ สำหรับวันนี้มาตราตัวสะกดก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะไปทบทวนกันนะคะ